รอรถเนี่ย
นี่ครับ เตรียมใส่ปลากัน อุปสรรคก็มาอีกแล้ว รุดยังไง
ครับอันนี้มันแตกแล้วไอ้
โอ้ยรุดอย่างงี้มันไม่ได้ซ่อมเลยยังไง
อืม
เดี๋ยวรอไปตามันก็ไม่เอาไปเว้ยเนาะ
ปลามันปลาได้แต่ว่าไอ้เนี่ยตับเนี่ยมันแตก
ก็นั่นดิ
รุดออกทางล้อเดี๋ยวนี้
กี่บาทนะมั้ง
โอ้หลายบาทอยู่นะ
กี่บาทเนาะลูกตักเนี่ย
นี่ครับ
คิดไหมบาดนั่น
ต้องหารถขนแล้วครับตอนนี้ปลาแล้วครับตรงนี้
นั่นแหละ
เอาแล้วพ่อใหญ่เนี่ยใช่
ไม่ได้มากกว่าเฮ็ดป่า
เอาเขาจับมา จับยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ท่วมลงไป
ไม่ได้ดอก
จับซ้ำ
เนี่ยเท่านั้น
ตัวใหญ่หาหกตัว
ป่าผลกันด้วย ผลเปยำยำเลย
ปลาเยอะไปไง
ไปก็ยัง
มามาถังล่าง
ตา
ถังมาล่าง
ทำไมยอม
จักน้ำ
เอาเอาปลาไปได้ด้วยเนี่ยคุณ
เดี๋ยวปลาไปไง
ไม่รู้พอไปใส่รถเรือนไปรถกระบะอย่างนี้มันเนี่ย
อันนั้นมันเอาไปรถไม่ได้ดิ
ยังไง
มันไปไม่ได้เดี๋ยวมันยากไปไม่ได้มันส่งคนไปทีละหน่วยละหน่วยก็ยาก
เนี่ย เอาเอาเนี่ยเนี่ยใส่ถังใส่ถังแล้วก็ยก
ใส่กระบะปูนเลยแตก
ใช่ ใส่กระบะนั่น
ยก ใช่ใส่กระบะนี่ก็ยกไปช่วยกัน
ค่อยๆยกกระบะ
ใส่กระบะปูนไหมเหรอ
เออใส่กระบะปูนยกไปช่วยกัน
เอารถอีแตกลาก มัดติดไอ้แตกลากไปไอ้เนี่ยตาหัวมันนะ หัว
ใช่
เอาไปขึ้น
ลากมันนะ
อ๋อได้อยู่เด้อย่างนั้น
เนาะ
ไอ้นั่นมันจะขาดของมันไม่หรอสองลากสองข้างอะว่าวุ่นวายดี
อืม
ลุงเอานี่ก่อน
เย่
โอ้นะ
ยังไม่ล่างปลาเลยนู่น
อืม
ไม่ต้องใส่มากเลยเดินเดินเลยบ่อยอ่ะ
เอาเทน้ำให้ผมก่อน
เอา
มันก็กระโดดลงดิ
มาใส่ในกันด้วยดิ
ไม่ใช่ใส่กระมังไหมต้องค่อยล่าง
ใส่ไปนี่นี่เลยดิ
เหรอ
อืม
เอายกเลยเหรอเอาเอา
ยกทั้งผาแยงเลยนี่
เอาแล้วแต่
แม่ปะปะใส่ไปนี่นี่เด้
ก็นั่นเดี๋ยวเอาผาแยงมาใส่ยกใส่มังเลยนี่ไหวไหม
มันหนักนะนี่
หลายครั้ง
ต้องยกช่วยกันสี่หาคนนู่นน่ะกระมังเนี่ยกระมังใหญ่ไอ้ขยงใหญ่เนี่ย
นั่นแหละ
ยกตรงว้าไปได้ก็ลากขึ้นบนก็ได้ช่วยกันลากไป
ลุมนี่น่ะ ทางอีกสองอีกลูกอีกสองลูกหนึ่งเหรอทางเหลืองอ่ะเอามาทางแล้วเนี่ยเอาเขามาลุ้มกันทั่วไปนั่งอยู่ไรล่ะ
อืม
จะไม่ไปที่บ้านอยู่นี่ก็อยู่
เหมือนตามหาอะไรแก
ว่าไม่ตามแล้ว
อืม
ยิงเนี่ยไม่มีทางเลยจะมาเช่าตามหา
ไปไงหลงอยู่ไหนเว้ยอันนี้
อยากกลับกลับเองเลยไม่เคยตามหาหรอก
นี่เนาะเห็นแต่ดินมากก็ด้วยนะเนาะ
ปล่อยติ้งกันเคสเหรอ
วายนักนั่นน่ะ
นักเดี๋ยวทำไมเดียวไปได้
ถึงโคลนนี่ต้องเอาลากให้พ้นนี่ก่อนว่ามันรั่วไม่รั่วเดี๋ยวที่ลากขาดตรงนี้ก็ใส่หมดนี่
ต้องโกยพริกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยขาดกับพรึดเลยนะเนี่ยถ้าลาก ผมว่าลากอย่างนั้นจะขาดเอาดิผมว่า
ขาดเนี่ย
ลากนี่นะ
ต้องค่อยๆใจลากอย่างนั้นขาด ต้องค่อยๆกิ้งขึ้นไป ต้องยกหางกิ้งขึ้นไป
ที่เราใส่กระมังลากตามน้ำไป
คุณคุณก่อนไปแล้วเนาะ
ใส่ถังนี่ครับใส่ถังไว้
ว้าเยอะใช่ปะ
เอาเอาลงมา
ไป
เอาใส่นี่เนี่ย
เอาเอาพอไหมสี่คน
เอาใส่บ้านเลยเอา
ยกยกกันเลยดิยกใส่กระบาเลยเนี่ย
ไม่ลูกแต่ป้ามุดเลยเนาะช่วยกันหน่อยต้องประโคมนะอ่ะพูดกูไม่ไหว
เอาปีนปีนปีน แกไม่ไหวแกไม่เป็นไรอ่ะ
กูกูดินก็ยันไม่ได้หัวตีนเชื่อนหมด
ขอทิ้งก็ตุ้มเอาตรงนี้ตุ้ม เออไหวไม่หลับให้มันระมัดปากเลย
เออเออนี่คือมัดปากซะก็ไม่มีอะไรมัดเดี๋ยวมึงก็ต้องหาของมัดให้กูดิ
นี่เด้ปอฟ้าไงเด้
ไหน
แล้วปอฟังก็หางไอ้นั่น
มีเกี้ยเลย
โอ้ยหนักแล้วเนี่ย
มัดซะที่มันง่ายเหรอเฮ้ยที่นี่ลากไปงี้แหละให้ลาก.